ท็อปเคลื่อนไหว หลังอดีตคนรักเบียร์ เดอะวอยซ์ เจอดราม่าหนัก ได้กลับมีประเด็นข่าวอีกครั้งสำหรับนักร้องเบียร์ เดอะวอยซ์ หลังมีรูปหลุดทำให้มีชาวเน็ตบางกลุ่ม ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเชิงคุกคามและหยาบคายไม่ให้เกียรติเธอ จนหลายคนอดเป็นห่วงสภาพจิตใจของเธอไม่ได้ค่ะ ล่าสุดท็อป อดีตรักเก่าของเบียร์ เดอะวอยซ์ ก็ได้ออกมาปกป้องเธอ โดยได้เคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมว่า ถึงท่านผู้เจริญทั้งหลายอาจจะมีแต่ไม่มีสมอง แล้วออกมาแสดงความคิดเห็นโง่ๆแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิง หลังจากตัวเองเสร็จแล้วอย่าลืมกำเงินไว้ด้วยนะครับ ทำเอาหลายคนเป็นห่วงสุขภาพจิตใจของเบียร์ เดอะวอยซ์ กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ